สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มาเบิ่งอีกรอบครับพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบเด้อ มาดูกันแบบจะจะเลยนะครับ ว่า เขาม้วนฟางกันแบบไหนยังไงนะครับผม นี่ นี่คือขั้นแรกนะครับครับพี่น้อง ผมสิเว้าให้พี่น้องฟังว่า ก้อนฟางก้อนนี้นะครับ พี่น้องก้อนหนึ่งนี่เด้อ ราคาของก้อนฟางก้อนนึงเนี่ย ก้อนหนึ่งนี่มันจักบาทเนาะจักวอนเนาะ ผมถามเฒ่าแก่ยาตุกี้แล้วเฒ่าแก่ยาตุกี้บอกว่าก้อนละห้าหมื่นวอนนะครับ เออที่ที่จริงกับบ่ไม่บ่แลกปานใดเนี่ยเนาะ ที่จริงก็ไม่แลกนะครับนี่ นี่พี่น้อง ผมคิดว่าเกี่ยวแล้วเพิ่นเพิ่นมามาพันเลย นี่มันสิเป็นเป็นตะ เป็นตะข่ายครับพี่น้อง นี่นี่นี่เป็นเป็นตะข่ายนี่เป็นตะข่ายนี่ <coughs> มังนะบ้านนี้เอื้อนมังนะครับ นี่คือตะข่ายนะครับ พี่น้อง เพิ่นเสียวตะข่ายมาพันครับพี่น้องนี่ เอาตะข่ายมาพันไว้พันไว้แบบนี้เลยนี่ เนี่ยนี่เอามาเลี้ยงกันไว้เป็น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 แถวไผ่แถวมันจังซี่นะครับ พี่น้อง นะ เพิ่นเสียวตะข่ายมาพันไว้ อ่าเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วแม่นบ่พี่น้องเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วฟางมันก็จะเลี้ยงกันเป็นแถว แล้วเพิ่นจะมีรถ เพิ่นจะมีรถมาตีมาตีมาตีให้มันเป็นแถวอีกที่หนึ่งนะครับ พี่น้อง เพิ่นจะมาตีให้มันเป็นแถวอีกที่หนึ่งพอตีให้มันเป็นแถวแล้วปุ๊บ เพิ่นก็จะเอาตะข่ายนี่แหละมาครอบไว้ เอาตะข่ายนี่มาพันผมบ่รู้นะนี่นี่เบิ่งเบิ่ง เบิ่งกันนี่ห้อยห้อยที่เขาเจ้าอัน เอาเอารถมาปั่นครับพี่น้องนี่ ห้อยที่เพิ่นเอารถนี่มันเป็นคล้ายๆคาดเนาะ เพิ่นจะมาตีให้มันเป็นว่องเป็นว่องเป็นว่องตีต้อมเข้าหากันต้อมเข้าหากัน ให้มันเป็นขว้างแล้วเพิ่นก็เอาอันนี้มาพันครับพี่น้อง เพิ่นเอาตะข่ายนี่มาพันเด้อนี่เด้อ มาพันแล้ว ผมว่าอีกจักหน่อยนี่เพิ่นก็สิมาพัน เอาผ้ายางมาพันแบบนี้ครับนี่ นี่ นี่เลี้ยวไปนี่โอ้มันท่าตะเวียนเนาะ เมื่อนั้นผมก็เห็นจังซี่ล่ะผมมาบ่ทันเพิ่นพากันมาพันตอนช่วง ช่วงเที่ยงเนาะผมเหลียวมาเอ้าพากันพันเรียบร้อยแล้วเหลียวมาเฮ็ดอากลากอยู่ครับพี่น้อง นี่ เพราะว่า เป็นหยังเพิ่นถึงพันแบบนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันประเทศนี้มันเมืองหนาวเนาะ เมืองหนาวเขาเจ้าก็เลยต้องเก็บรักษาไว้แบบนี้นะครับพี่น้อง เพิ่นต้องเก็บรักษาไว้แบบนี้เขาเจ้าเก็บไว้ได้โดนนะครับนี่เก็บไว้ได้โดนนะนี่เด้อ เพิ่นเอาผ้าผ้ายางขาวนี่พันไว้อย่างหนาแต่ว่าบางพื้นที่ก็เป็นผ้ายางสีฟ้าสีเขียวก็มีนะครับ เอาไว้แต่ให้วัว ก้อนหนึ่งเด้อ ผมสิเว้าให้ฟัง ก้อนหนึ่งนี่ผมถามนายจ้างแล้วที่เป็นก้อนขาวๆนี่ ที่เป็นก้อนขาวๆนี่เขาเลี้ยงเลี้ยงกันไว้นี่นี่ ก้อนละห้าหมื่นวอนครับพี่น้อง นี่ ก้อนละห้าหมื่นวอนเด้อบ่ธรรมดาเด้อ 이거 비싸요? 사장님. 이거 이거 이거.
뭐
아, 이거는
이거?
파란색 네.
오만 원.
บ้านนี้นี่ ปีกายนี่ผมเห็นของนายจ้างยาตุกี้ เรากับพันคือกัน เรากับพันคือกัน ขายก้อนละห้าหมื่นวอนครับพี่น้อง นี่หน้าแปลงน้อยๆนี่ หน้าแปลงน้อยๆนี่ได้เขากระไร ได้เขากระไรได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก้อน ได้เขาก็ได้เขาหลายพอแห้งแล้ว ขายเขาก็ขายแพง ตันละสี่หมื่นห้าหมื่น เขาเปลือกนะครับ เขาเปลือกตันละสี่หมื่นห้าหมื่นนะบ้านนี่เกาหลีนี่ เมืองไทยเฮาข้าวเหนียว ตันละแปดพันพะนะ ผมเข้าไปเบิ้งช่องผู้ใดนะจำบ่ได้มื้อเช้านี่ลืม ผมไปเข้าไปเบิ้งใหม่ๆดอก ข้าวเหนียวตันละแปดพันพะนะพะนะพี่น้อง บ้านนี้ตันละสี่หมื่น แต่ก็บ่ว่ากันละมันค่าแรงมันแตกต่างกันนะครับอันนี้บ่ว่ากัน ค่าแรงมันแตกต่างกัน แต่ว่าบ้านนี้ ขายข้าวแล้ว ขายเฟืองพร้อม สำหรับคนที่ บ่มีวัว เพิ่นขายข้าวแล้วเพิ่นขายก้อนฟางพร้อมครับพี่น้อง แต่สำหรับผู้ใดมีนามีวัว เพิ่นก็มัดไว้เพิ่นก็บ่ได้ซื้อเนาะนี่เนาะเพิ่นจะมีรถอุปกรณ์อย่างต่างๆเต็มนี่ครับพี่น้องนี่นี่รถรถขีบเพิ่น อ๋อนี่ผู้ใดมาเฮ็ดหยังเดี๋ยวเด้อ นี่นี่ครับพี่น้องนี่นี่ นี่รถขีบฟางเพิ่นนะครับ เป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อนี่คือรถขีบฟางเพิ่น โอ้ยผมก็ย่านเพิ่นว่าให้เนาะเอ๊ะเบิดนี่เดี๋ยวไปในคอกงัวดิพี่น้อง ผมคือสิบ่ได้ไปถ่ายดอกผมสิไปเฮ็ดกลับไปเฮ็ดงานแล้วสวยแล้ว มายังมื้อเช้า นะครับพี่น้อง เข้าแปลงนี้ก็บ่ทันเกี่ยวล่มแล้วล่มอีก เข้าแปลงนี้ก็ล่มคักล่มแน่ครับพี่น้อง เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่านี่นี่คือเริ่มต้นว่าเขาเจ้าเกี่ยวเขาออกมาแล้ว เขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วเขาเจ้าสิมาพันไว้แบบนี้นะครับพี่น้องก้อนฟาง แล้วก็มาเว้าเรื่อง <coughs> ราคาก้อนฟางให้พี่น้องฟังถามนายจ้างเลยว่าโอมานอนพะนะโอ้โพดโพดแต่สะดอก เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง หน้าที่เขาเจ้า เกี่ยวเขาแล้วใหม่ๆแล้วครับเด้อ มาเบิ่ง เขาเจ้าเกี่ยวเขาใหม่แต่ว่าดอกไม้งามๆอือฮึถ่ายรูปจักบาทก็เถอะ นี่ครับพี่น้อง เขาเจ้าเกี่ยวออกมาแบบนี้เนาะเขาเจ้าสีเขาออกมาแบบนี้ สีเขาออกมาออกมาเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้ อีกจักหน่อย เขาเจ้าก็จะเอารถมาตีมาตีมาตี ให้มันเป็น ให้มันเป็นเป็นแถวเป็นกองไปอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้อง จะตีให้มันเหมือนว่ามันให้มันจังไดล่ะผมก็อธิบายบ่ถูก ให้มันจะเป็นข้องแล้วเพิ่นถึงจะเอาตะข่ายอันที่เมื่อกี้นี่มาพันนะครับพี่น้อง <coughs> ประทานโทษ ยามมื้อเช้าอากาศบ่ค่อยดีปานใด เขาเจ้าจะมาตีเป็นวงเป็นวงแล้วก็เขาเจ้าก็จะเอาแนวมาพันอีกที่หนึ่งเอาตะข่ายมาพันเอาตะข่ายมาพันแล้วถึงจะเอา ผ้ายางมาพันอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมสิซุ่มให้พี่น้องเห็นว่า การกักเก็บของเขาเจ้านี่เขาเจ้าเอาไปเก็บไว้แบบใดนี่ครับ โอ้ประทานโทษเด้อซุ่มไก่มันเป็นจังซี่เพิ่นจะเอาไปตั้งเรียงกันไว้แบบนี้นั่นคือคอกงัว อันทางพุ่นจะเป็นสีเขียว ฝั่งนี้ ก้อนฟางสีเขียวครับพี่น้อง น่ะมันจะมีหลายสี สีเขียวกับสีขาวนะครับผม นี่ก็คือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับพี่น้อง ผมเสียดายผมก็ผมก็ไม่ได้เป็นชาวนาเนาะผมก็เฮ็ดงานโรงงานโอ้ยดอกไม้ก็จะมันงาม อ่าผมบ่ได้มาเห็นบ่ได้มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องเห็นตอนที่ อ่าเขาเจ้าพากันใส่รถพันนะครับพี่น้อง บ่มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องเห็นตอนที่เขาเจ้าเอารถพัน บ่มีโอกาสเลย อีกอย่างน้อยเขาเจ้าก็มาพันแล้วนี่สายๆมาเขาเจ้าก็เริ่มมาพันกันแล้วเอาพยางมาพันกันแล้วนะครับนะ ผมถ้าผมมีโอกาสผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่งอยู่ แต่ว่า คือว่าล่ะ เฮ็ดงานคนละอย่างกันนะครับเนาะผมก็บ่ได้เฮ็ดงานสวนซึ่งหลายคนก็สงสัยว่า ผมเฮ็ดงานนี่หยังแท้นะครับนะ ผมเฮ็ดงานโรงงานนะครับเด้อผมเฮ็ดงานโรงงานแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ผมไปหาเมียผมแต่ว่ายามมื้อเช้าจังซี่ผมก็ออกมาไฮ่มานาผมมักอยู่แบบนี้ครับพี่น้อง ผมมัก ออกมาทงไฮ่ทงนาแบบนี้ มักบรรยากาศบ้านนี้ นะครับเพราะว่า มันเป็นตาอยู่ไหม นะครับสำหรับเรื่องราคา ราคาก้อนฟางกะห้าหมื่นวอนกับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อก้อนนะครับแต่ก้อนใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องก้อนใหญ่เติบอยู่เอาให้งัวกินกะ เอาให้งัวกินกะ ได้โดนเติบอยู่ละมั้ง นะครับ นี่ ก้อนขาวๆนี่คือก้อนฟาง ก้อนฟาง ที่คนเกาหลีเขาเกี่ยวออกใหม่ๆเลยนะครับ นี่ นี่เพิ่นเกี่ยวเกี่ยวออกจากแปลงหน้านี่ใหม่ๆเยี่ยมๆเลยอย่ามาเด้อรถเลย มื้อเช้านี่ อันนี้เขานี่เกี่ยวเมื่อวานนี่ เขาแปลงนี่เกี่ยวเมื่อวานนี่ มื้อเช้านี่ ก้อนฟางก้อนนี้นี่ เขายังบ่ทันได้พันยังบ่ทันได้พันอันขาวๆนี่นะครับ เขาแค่เอาตะไคร้เอาตะไคร้ มาม้วนไว้เอาตะไคร้มาม้วนไว้ ผมคิดว่า ถ้าผมมีโอกาส ผมสิมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งตอนที่ตอนที่เขาเอาเอาพยางมาพันนะครับแต่ว่ามาบ่ทันเลยมื้อเช้า มื้อเช้าผมผมเหลียวมาจากโรงงานผม ผมเหลียวมาจากโรงงานผมนั่นโรงงานผมน่ะ ผมเห็นมันเป็นก้อนที่เขาเอาตะไคร้มา มาม้วนไว้แต่ว่าบ่ทันได้ม้วนอันขาวๆนี่นะบ่ทันเอาพยางขาวมาม้วน พอผม ตอนกินข้าวเที่ยงผมเหลียวมาโอ้ยขาวอากลาก เขาสิยายกันอยู่เลยยายกันอยู่เป็นจุดๆแต่ว่าพ่อผมเลิกงานมา เขาเอามาคีบมาตั้งกันไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว แล้วที่สิบอกนี่นั่นนั่นเดี๋ยวผมสิสิไปทายเขาสิทายว่าบ่รู้เขาสิทายว่าบ่รู้นะครับนั่นคือคอกงัว เดี๋ยวไปทางหลังเป็นคอกงัวซึ่งมันจะมีรถคีบนะครับรถคีบพยางอันนี้นะครับพี่น้อง ผมสิเว้าให้พี่น้องฟังว่า ก้อนฟางก้อนนี้นะครับพี่น้องก้อนหนึ่งนี่เด้อ ราคาของก้อนฟางก้อนนึงเนี่ย ก้อนหนึ่งนี่มันจักบาทเนาะจักวอนเนาะ ผมถามเฒ่าแก่ยาตุกี้แล้วเฒ่าแก่ยาตุกี้บอกว่าก้อนละห้าหมื่นวอนนะครับ ก้อนหนึ่งนี่ห้าหมื่นวอนก็ก้อนใหญ่คักอยู่ดิ ก้อนใหญ่คักอยู่ห้าหมื่นวอน ห้าหมื่นวอนคิดเป็นเงินบ้านเฮาก็น่าจะประมาณ พัน พันสามร้อยบาท ประมาณหนึ่งพันสามร้อยบาทต่อหนึ่งก้อนนะครับพี่น้อง เกาหลีนี่ บางคนเขามีหน้าแต่เขาบ่มีงัว เขาก็จะขายฟาง คือนายจ้างของตุกกี้นี่ โอ้ยนกกระลายคักหลายเนี่ย คือนายจ้างของตุกกี้นี่เพิ่นจะ เพิ่นบ่มีงัว เพิ่นก็จะขายก้อนฟางพร้อมนะครับพี่น้อง ขายเขา ขายเขาแล้วขายก้อนฟางพร้อมนี่ก้อนฟางอันนี้บักขาวๆนี่ นี่คนบ้านเพิ่น เพิ่นจะบ่ทิ้งนะครับ พวกฟางพวกหยังนี่เขาบ่ทิ้งนะเป็นมีค่าทั้งหมด เป็นของมีค่าทั้งหมดเลยนะครับเขาไม่เผาฟางเขาไม่เผาทิ้งเหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราบางบางที่เขาก็เผา เพราะว่า บ้านเฮาน่ะบ่เผากะไถบ่ได้คือว่าล่ะบางพื้นที่ บางพื้นที่เขาทำหน้าปังนี่เขาก็ต้องทำด่วนๆก็ต้องเผานะครับอันนี้ผมบ่ได้ว่านะอันนี้บ่ได้ บ่ได้ว่าผู้ใดล่ะ นะแต่ว่าเกาหลีนี่โอ้ยเขาเสียดายหลาย แล้วบัดที่นี่ฟางที่ ฟางที่เขา ที่เขา บ่ได้ม้วนไว้ เขาก็จะเอาเขาไปไว้ในโรงเรือนนะครับพี่น้อง เอาไปไว้ในโรงเรือน เพื่อที่จะเอาไปผสมกับดิน เอาไปผสมกับดินแล้วก็หมัก ดินเพื่อที่จะปลูกบักแตงปลูกบักเขือเทศตามลำดับนะครับพี่น้อง นี่นี่คือคือเกาหลีนี่คือประเทศเกาหลีเขาจะหวงฟางพวกฟางพวกหยังเขานี่เขาจะหวงมากเลยเพราะว่ามันเป็นของมีค่านะครับพี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮาคือว่าล่ะก็ตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะบางบางพื้นที่เพิ่นก็พากัน เอาเป็นปุ๋ยเอาเป็นไปให้วัวให้หยังคือกันบ้านเฮานะ แต่ว่าแถวบ้านผมก็ส่วนหลายก็ปล่อยไว้นะครับบ่ซั่นบางคนเขาก็เผากันหยังไปนะครับผม เอาว่ามื้อนี้สนองวรรณษาฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและติดตามรับชมสนองวรรณษาตลอดมาด้วยครับเด้อ นี่แปลงนี้ก็เกี่ยวไปเมื่อวานนี่ จักหน่อยเขาก็มาพันแล้วมาตีแล้วก็มาพันเอาตะไคร้มาพันนะครับผม โอ้ยสะอ่อนหลายพี่น้องสะอ่อนเขาสะอ่อน ของบ้านเพิ่นนะครับเด้อ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ที่ให้กำลังใจสนอง วรรณษาตลอดมา ถืกใจก็กด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ใบบักกูดให้สนอง วรรณษาก็ได้เด้อครับเด้อ ให้เห็นวิธีการใช้ชีวิตเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศบ้านเพิ่น เอาไปปรับใส่กับบ้านเฮานะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ก้อนก้อนละห้าหมื่นวอนเนี่ยเฒ่าแก่ เราก็สิขายคือกันพอยังอ้วนเราขายก้อนละห้าหมื่นนี่ เออเราก็ได้ทั้งค่าขายเฟื่องพร้อมด้วยนี่ กูมานอนก็พันสามร้อยบาทต่อก้อนเนาะ โอ้ยนี่ ตอนนี้ก็ได้บ่หน่อยนี่ โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเอ็ดก้อน สิบสองก้อน สิบสองห้าเป็นหกสิบหกแสนวอนตั้งแต่ตั้งแต่ขายก้อนฟางนี่ บ่ธรรมดาเลยนี่ โอมานอน ก้อนละห้าหมื่นวอนนี่ได้หน่อยตีนั่นได้จักล้านบุเนี่ย เออเขาขายทั้งฟางขายทั้งข้าว ข้าวกระแพงฟางกระแพง
บ้านเราต่อไปอย่างนี้แหละขายกัน
บ้านเราเนาะ
อืม
บ้านเรามันก็ต้องขายหมดแหละต่อไปนี่